วันนี้เราจะมาพูดถึงใบมะกรูด Kaffir lime leaf ค่ะ สมุนไพรคู่ครัวที่แทบจะขาดไม่ได้ในอาหารไทย ทำไมใบมะกรูดจึงมีรูปร่างแปลกตาคล้ายเลข 8 และมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนพืชตระกูลส้มอื่น และอย่างไรพืชพื้นเมืองจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ จึงกลายเป็นส่วนผสมสำคัญในการสร้างรสชาติและดับกลิ่นคาวในเมนูระดับโลก เรามาทำความรู้จักกับราชินีสมุนไพรกลิ่นหอมนี้ค่ะ